Hello teacher. Hello, my name is ธนัชพร ชุ่มชื่น สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนัชพร ชุ่มชื่น อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งเลขที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ วันนี้เรามาติวข้อสอบ O-NET กันนะคะ ซึ่งข้อสอบ O-NET นี้เป็นข้อสอบของม .หก วิชาภาษาอังกฤษ ปีการศึกษาระหว่าง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ค่ะ นัดก็ได้ยกตัวอย่างมา สี่ ข้อค่ะ หัวข้อที่ หนึ่ง conversation หัวข้อที่ สอง reading comprehension หัวข้อที่ สาม grammar หัวข้อที่ สี่ sentence completion ค่ะ งั้นเรามาเริ่มหัวข้อที่ หนึ่ง กันเลยนะคะ
ข้อที่ หนึ่ง Conversation. Would you like to join us for dinner tonight? B จุดจุดจุด
ตัวเลือก A Yes, I a dinner ตัวเลือก B No, I don't like eating ตัวเลือก C Thank you, but I have other plan ตัวเลือก D I prefer breakfast ถ้าให้เลือกตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด คำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือก C Thank you, but I have other plan เพราะเมื่อปฏิเสธคำเชิญอย่างสุภาพควรใช้วลี เหตุผลของตัวเลือกที่ผิดตัวเลือก A Yes, I a dinner ไม่ตอบสนองต่อคำเชิญ ตัวเลือก B No, I don't like eating ไม่สุภาพและไม่เหมาะสม ตัวเลือก D I prefer breakfast ไม่เกี่ยวข้องกับคำเชิญ
ข้อที่ สอง Reading Comprehension.
Regular exercise all for numerous health benefits. It less mental anxiety which reduces the risk of chronic diseases and boosts mental health by alleviating symptoms of depression and anxiety. คำถาม According to the passage, how does regular exercise affect mental health? ตัวเลือก A It causes stress ตัวเลือก B It alleviates depression and anxiety ตัวเลือก C It has no effect ตัวเลือก D It increases the risk of mental disorder ถ้าให้เลือกตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดคำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือก B It alleviates depression and anxiety. Exercise boosts mental health by alleviating symptoms of depression and anxiety ซึ่งหมายความว่าการออกกำลังกาย ช่วยลดอาการซึมเศร้าและความวิตกกังวล เหตุผลของตัวเลือกที่ผิดตัวเลือก A It causes stress บทความไม่ได้กล่าวว่าการออกกำลังกายจะทำให้เกิดความเครียด ตัวเลือก C Is and no effect บทความระบุว่าการออกกำลังกายมีผลดีต่อสุขภาพจิต ตัวเลือก D Is in transition of mental disorder บทความกล่าวว่าการออกกำลังกายช่วยลดอาการความผิดปกติทางจิต ไม่ได้ช่วยเพิ่มความเสี่ยง ข้อที่ สาม Grammar Choose the sentence with the correct use of articles. ตัวเลือก A She is an university professor. ตัวเลือก B She is a university professor. ตัวเลือก C She is the university professor. ตัวเลือก D She is university professor. ถ้าให้เลือกตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด คำตอบที่ถูกต้องคือตัวเลือก B เพราะคำว่า university ออกเสียงขึ้นต้นด้วยเสียง J U ซึ่งเป็นเสียงพยัญชนะ ไม่ใช่เสียงสระ ดังนั้นจึงจึงต้องใช้ a แทน an นอกจากนี้ในบริบทนี้ a เหมาะสมกว่าการใช้ the เพราะไม่ได้ระบุถึงศาสตราจารย์เฉพาะเจาะจง เหตุผลของตัวเลือกที่ผิด ตัวเลือก A She is an university professor An ไม่ถูกต้องเพราะออกเสียงขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ ตัวเลือก C She is the university professor The ใช้เมื่อหมายถึงศาสตราจารย์เฉพาะเจาะจง แต่ในที่นี้ไม่ได้มีการระบุว่าเป็นคนไหน ตัวเลือก D She is university professor ขาด article เพราะ university professor เป็นนามนับได้ Countable noun ต้องมี a หรือ the นำหน้า ข้อที่สี่ Sentence completion. She dislikes being alone at home. ตัวเลือก A To be ตัวเลือก B Being ตัวเลือก C Be ตัวเลือก D Been.
ถ้าให้เลือกตัวที่เลือกที่เหมาะสมที่สุด คำตอบที่ถูกต้อง ตัวเลือก B Being เพราะคำหลังกริยาหลัง mind ควรตามด้วยกริยาในรูป gerund V ing ดังนั้น being จึงถูกต้อง
เหตุผลของตัวเลือกที่ผิด ตัวเลือก A To be ใช้ infinitive ซึ่งไม่สอดคล้องกับโครงสร้างที่ถูกต้องหลัง mind ตัวเลือก C Be ใช้ base form ซึ่งไม่ถูกต้องในบริบทนี้ ตัวเลือก D Been ใช้ใช้ past participle ซึ่งไม่สอดคล้องกับโครงสร้างที่ถูกต้อง